สวัสดีนะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาดู ตัวเครื่องยิงตะปูไร้สายของ Dewalt อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็น เครื่องยิงตะปูแบบขาเดี่ยว หรือว่าเป็นลูก F นะครับ สามารถใส่ลูกเนี่ยได้ตั้งแต่ขนาด สิบห้า มิลจนถึง ห้าสิบ มิลเลยครับ มีระบบ safety นะครับที่อยู่บริเวณปากของเครื่องเลยนะครับ ถ้าเราไม่กดตัวปากเครื่องที่ชิ้นงานเนี่ย เครื่องจะไม่สามารถยิงได้นะครับ มีระบบการใช้งานเนี่ยอยู่สองระบบหลักๆ นั่นก็คือการยิงทีละลูก และอีกระบบหนึ่งคือการยิงต่อเนื่องนะครับ เราสามารถกดลงไปเนี่ยและยิงต่อเนื่องได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ทำให้เราทำงานสะดวกนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องอาศัยพวกปั๊มลมนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆให้วุ่นวายนะครับ ตัวนี้เสียบแบตเตอรี่แล้วสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ตัวเครื่องเขาเนี่ยมีราคาอยู่ประมาณสัก เก้าพัน กว่าบาทนะครับ อันนี้เป็นตัวเปล่านะครับ ดังนั้นเนี่ยใครกำลังมีโครงการจะซื้อนะครับ หรือว่าหาข้อมูลอยู่เนี่ย เราลองมาดูคลิปนี้นะครับ เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจ หรือว่าดูข้อมูลต่างๆของตัวเครื่องนะครับ ว่าเขามีส่วนประกอบหรือว่าวิธีการใช้งานเนี่ยอะไรอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลย สวัสดีนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเครื่องยิงตะปูไร้สายอีกหนึ่งตัวของ Dewalt นะครับ ซึ่งตัวนี้จะใช้ยิงลูก F นะครับ หรือว่าที่เขาเรียกกันว่า สิบแปด จี เอ นะครับ เป็นรุ่น DCN หกแปดศูนย์ บี นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเปล่านะครับ ไม่มีแบตเตอรี่มาให้นะครับ เป็นขนาด ยี่สิบ โวลต์ Brushless Motor นะครับ แล้วก็เราสามารถลงทะเบียนรับประกันสินค้าของ Dewalt นะครับ ถึง สาม ปีนะครับ นี่ครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code บริเวณตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกล่องกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวเครื่องก็ มีเฉพาะตัวเปล่าเลย พร้อมกับคู่มือมาให้ โห ต้องบอกว่าเห็นตัวในมี จะเห็นว่ามีขนาดถือว่าตัวเขาจะใหญ่นะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ แต่น้ำหนักก็ ไม่ได้หนักมากนะ แต่ผมลองชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ น้ำหนักของเขานะครับจะอยู่ที่ สองจุดสี่ สาม กิโลกรัมนะครับ ประมาณนี้นะ ตีง่ายๆสักประมาณ สองจุดห้า กิโลแล้วกันนะครับ สำหรับตัวน้ำหนักเครื่องเปล่าไม่รวมแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวการใช้งานตัวเครื่องนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วใช้งานไม่ยากนะครับ เสียบแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ใส่ตัวลูกเข้าไปเนี่ย ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้เขาจะมีบอกด้วยนะครับว่า ต้องใช้กับลูกที่เป็น สิบแปด จี เอ นะครับ หรือเป็นลูก F เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใช้งานกับลูกอื่นได้นะครับ ตัวแมกกาซีนนะครับ ช่องของเขาเนี่ยสามารถใส่ลูกได้นะครับ ที่ผมลองดูตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าตั้งแต่ขนาด สิบหก มิลจนถึง ห้าสิบสี่ มิลเลยนะครับ แต่นี้ผมจะใช้ลูกประมาณ สามสิบ นะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ดัน ปุ๊บนะครับ สามารถกดใช้งานได้เลยนะ ผมจะลองยิงให้ดูก่อน นี่นะครับ ยิงได้เลยนะ เขาจะชาร์จก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งานเบื้องต้นเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของตัวเครื่องกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปใช้งานนะ เริ่มต้นนะครับสวิตช์อยู่ที่นี่นะครับสวิตช์การใช้งานนะครับส่วนตรงนี้เขาจะมีปุ่มสำหรับล็อกให้นะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับต่อให้เรากดนะครับ ก็ใช้งานไม่ได้นะครับถือว่าไม่ได้ถึงไม่ได้ล็อกเพราะว่าตรงนี้จะเป็นระบบ safety นะครับเราต้องมีการกดลงไปก่อนเพื่อให้เครื่องเนี่ยชาร์จนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยกดยิง นะครับถึงจะยิงได้นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีโหมดในการปรับว่าจะยิงทีละลูกหรือว่ายิงหลายๆลูกนะอันเนี้ยผมปรับไว้ยิงทีละลูกนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะยิงก็คือต้องกด แล้วก็ยิงนะครับแบบนี้ แต่ถ้าเรามาปรับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงนี้ ก็คือยิงทีหลายๆลูกนะครับเราสามารถกดค้างได้เลยนะครับแล้วก็ กดยิงได้เลย นี่ครับอันนี้ก็เป็นโหมดการทำงานของเขานะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะมีไฟ แอล อี ดี มาให้สองฝั่งเลยนะครับตรงนี้ก็จะมีตัวตะขอเกี่ยวนะครับสำหรับใช้เกี่ยวเข็มขัดหรือว่า กางเกงของเรานะครับได้ ตัวแมกกาซีนนะครับกดเปิดตรงนี้ดึงออกมานะครับเวลาใส่ก็ ใส่ลูกเข้าไปที่นี่ได้เลยนะแต่ทีนี้จะเห็นว่าตรงเนี้ยจะมีช่องที่มีขนาดยาวนะ นะครับสามารถใส่ลูกได้ประมาณหนึ่งร้อยสิบลูกนะครับ ต่อการใส่หนึ่งครั้งนะเราแค่หักลูกเข้าไป นี่นะครับ เราใส่แค่ดันนะครับกระแทกเข้าไปแค่นี้เองนะครับถัดมานะครับในส่วนของตรงนี้นะครับจะเห็นว่าก็จะมีช่องที่ทำให้เราเนี่ยมองเห็นลูกนะครับว่าลูกตอนนี้เนี่ยจะหมดหรือยังนะครับสามารถดูที่นี่ได้ แล้วเวลามันใกล้หมดนะครับเมื่อเวลามันใกล้หมดนะเราจะมองเห็นตัวนี้นะครับสีเหลืองๆตัวเนี้ยแสดงว่าลูกเนี่ยใกล้หมดแล้วนะครับเวลาเราใช้งานไป นะครับตรงนี้ก็จะมีตัวยางอยู่นะครับที่ใช้สำหรับในการป้องกันเวลาเราจะยิงนะไม่ให้มันไปโดนผิวชิ้นงานเป็นรอยนะครับ นี่นะครับยางนี้สามารถถอดได้นะ ฝั่งนี้นะครับก็จะมีตรงนี้อีกตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่เราจะเอาไว้ใช้ในการกรณีที่ ตัวลูกมันติดนะครับเราสามารถที่จะกดเปิดนะโดยระบบ mechanic ง่ายๆไม่ต้องมีการไขสกรูอะไรเลยนะครับดึงตรงนี้ขึ้นมาเลย ปึ๊บ นี่นะครับตัวลูกต่างๆที่ถูกติดอยู่เนี่ยมันก็จะถูกดันออกแต่ถ้าในกรณีที่ลูกมันงอนะครับงอแล้วมันทำให้ตัวก้านที่ยิงเนี่ยมันค้างอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเราสามารถดึงตัวเนี้ยเพื่อที่จะทำให้ก้านยิงนะครับหรือตัวที่ใช้ในการดันตัวลูกตะปูเนี่ยมันดันกลับมาได้นะโดยการกดที่นี่นั่นเองนะครับปุ่มตรงนี้ก็มีใช้ประโยชน์ลักษณะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีไซน์มาได้ดีนะเพราะว่ามันใส่ได้ง่ายมากๆเลยนะครับตรงนี้แล้วก็ใส่ล็อกแล้วก็ดันเข้าไป เท่านี้เองนะครับเวลาลูกติดนะ ก็ออกแบบมาได้ถือว่าโอเคนะไม่ต้องเสียเวลาขันสกรูอะไรนะครับมาดูฝั่งนี้บ้าง <coughs> ฝั่งนี้นะครับก็จะมีตัวที่ใช้ปรับความลึกของตัวตะปูของเราได้นะครับ นี่ปรับที่ปุ่มนี้เลย เนี่ยเขาจะบอกว่าหมุนไปทางไหนนะครับ ลูกตะปูสูงขึ้นหรือว่าต่ำลงนะครับ เราก็สามารถปรับที่นี่ได้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีตัวยางนะครับสำรองเนี่ยมาให้ถึงสองตัว นะครับ เพราะว่าบางทีใช้ไปมันอาจจะสึกจะอะไรนะครับ ตรงนี้ สามารถที่จะเปลี่ยนที่นี่ได้เลย เป็นลูกยางที่เราต้องใช้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวชิ้นงานของเราเนี่ยเป็นรอย ตรงนี้นะครับเขามีคำเตือนอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือว่าเครื่องนี้ไม่จำเป็นต้องหยอดน้ำมันนะครับ เราสามารถใช้งานโดยที่ไม่ต้องหยอดน้ำมันเหมือนเป็นเครื่องลมทั่วไป เครื่องลมเราต้องมีการหยอดน้ำมันเข้าไปด้วยใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้เราไม่ต้องเลย ส่วนประกอบต่างๆของเครื่องก็จะตามที่ได้อธิบายไปนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานก็ตามที่ได้อธิบายไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการใช้งานจริงกันครับ ว่าตัวนี้ใช้งานแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมจะทดสอบนะครับกับลูกสามขนาดนะ ก็ตั้งแต่สิบห้ามิลนะครับ สามสิบ แล้วก็ตัวห้าสิบนะ ตัวยาวที่สุดเลยที่ผมมีอยู่นะครับ แนะนำนะครับวิธีการใส่ลูกเนี่ยมันมีจุดที่ควรระวังอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเราต้องใส่ลูกนะครับ ให้ตัวปลายของลูกตะปูเนี่ยอยู่ทางด้านล่างสุดของตัวรางแมกกาซีนนะครับ เพราะบางครั้งนะครับ เราอาจจะเผลอเลอเนี่ยมันจะสามารถใส่ลักษณะแบบนี้ได้ด้วยนะ สมมุตินะ เราแบบไม่ไม่ได้ตั้งใจเห็นไหมแบบนี้สามารถใส่ได้นะ แล้วมันก็สามารถที่จะ ใส่ตัวแมกกาซีนได้ด้วยเห็นไหม อย่างเงี้ยนะครับ มันอาจจะเกิดปัญหาคือยิงลูกไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้ลูกอาจจะเกิดปัญหาได้นะครับ ดังนั้นตรงนี้ต้องระวังนะครับ ไม่ว่าจะใส่ลูกขนาดเท่าไหร่นะ ต้องให้ตัว ลูกตะปูอยู่ทางด้านล่างสุดนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบกับตัว สิบห้ามิลก่อนนะครับ ว่ามันยิงได้หรือเปล่านะ เพราะตามสเปคเขาบอกว่าเริ่มประมาณ เกือบสิบหกนะครับ แต่ผมจะลองสิบห้าให้ดูนะครับ อ่ะจะลองยิงให้ดูนะครับ สิบห้ามิลก็ยิงได้นะครับผมไม่มีปัญหาอะไร ก็สิบห้ามิลก็เหมาะสำหรับไม้บางๆนะยิงไม้แบบลักษณะไม้ไม่หนานะครับ แต่เดี๋ยวผมมาลองตัวสามสิบมิลกันเลยดีกว่าเป็นลูกที่ผมใช้ประจำเลยนะครับ เป็นขนาดที่พอดีนะ นี่นะครับตรงนี้ต้องระวังนะเห็นไหมครับขนาดใส่สามสิบมิลไปเนี่ยตัวนี้ยังไม่สุดนะเพราะว่ามันไปค้างอยู่ อ่ากับหัวไปค้างอยู่กับอีกรางด้านบนนะครับตรงนี้ต้อง ระวังเลยนะครับต้องพยายามให้ลูกเนี่ยมันเข้าไปก่อนด้านล่างนะครับแล้วค่อยดันเข้าไป นี่ครับสามสิบมิลนะครับเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับ ยิงติดเลยนะครับทีเดียว เดี๋ยวเรามาลองกับไม้ตัวไม้เนื้อแข็งเลยนะครับตัวนี้ต้องบอกเป็นไม้เนื้อแข็งมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับนะครับความลึก ให้สูงที่สุดก่อนนะปรับมาฝั่งนี้นะครับ นี่สูงสุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหัวตะปูมันจะโผล่ขึ้นมาเยอะขนาดไหนนะครับ นี่นะครับก็โผล่มาขึ้นมาประมาณสักมิลนึงนะครับไม่ถึงสองมิลนะอันนี้คือสูงสุดแล้วนะครับปรับให้เขาสูงสุดแล้วนะครับเราสามารถปรับได้ง่ายๆนะที่นี่นะครับก็ปรับลงไป นะผมจะลองปรับลงไปสักครึ่งหนึ่ง นี่ครับก็จะลึกลงไปเรื่อยๆนะครับเราก็สามารถปรับได้นะครับจะให้เสมอกับผิวไม้เลยก็ได้นะครับ นี่เสมอกับผิวไม้แล้วหรือถ้าเราจะปรับให้จมเลยนะครับให้หัวจมไปเลยก็ดันไปให้สุดเลยนะครับ แล้วก็ยิงลงไปเนี่ยหัวมันก็จะจมลงไปในเนื้อไม้เลย นี่นะครับต่อให้ไม้เนื้อแข็งก็เอาอยู่นะครับ จมลงไปเลยนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับที่เขาทำมาให้นะแล้วเป็นจุดที่ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับใครที่ใช้งานเป็นประจำนั่นก็คือ เป็นเหมือนไม้บรรทัดวัดนะครับมีทั้งหน่วยนิ้วแล้วก็หน่วยเซนเนี่ยมาให้ที่นี่เลยนะครับตรงนี้ใช้ประโยชน์อะไรนะผมคิดว่าน่าจะใช้ในตอนที่เรายิงนะครับเราสามารถใช้วัดระยะความห่างของตัวลูกตะปูที่เรายิงได้ ครับอย่างสมมุติเรายิงจุดแรกตรงนี้นะครับเราต้องการให้ห่างไปสักห้าเซนนะครับเราก็วัดเลย นะตรงนี้นะครับอาจจะกะประมาณเอานะครับให้ได้ห้าเซนแล้วเราก็ยิงตัวถัดไป นี่นะครับวัดห้าเซนแล้วก็ยิงตัวถัดไป มันจะทำให้ช่องว่างนะครับระหว่างจุดที่เรายิงเนี่ยมันมีระยะที่ใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของตัวไม้บรรทัดที่อยู่ตรงนี้นะครับตรงแมกกาซีนของเขานะครับ เผื่อใครได้ใช้งาน สำหรับท่านใดนะครับอาจจะอยากเห็นความแตกต่างนะครับระหว่างตัวลูกพินกับลูก F นะครับหรือเป็นลูกตะปูขาเดี่ยวเนี่ยมันยิงแล้วได้ลักษณะของรูต่างกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกัน ผมจะยิงที่ผิวไม้เดียวกันเลยนะครับใกล้ๆกันนะแล้วจะให้เห็นความแตกต่างระหว่างรูที่เกิดขึ้นนะครับหรือลักษณะของแผลที่เกิดขึ้น นี่นะครับเราก็จะเห็นความแตกต่างเลยนะครับระหว่างลูกพินกับลูก F นะครับแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยจะแตกต่างกันเลยนะครับด้านซ้ายเนี่ยเป็นลูก F นะครับก็เป็นของตัว หกแปดศูนย์ นะครับ ส่วนด้านขวาเป็นของลูกพินนะครับตัวหกสองสามที่เคยรีวิวไปนะครับอันนี้ก็เป็นความแตกต่างที่ผมเคยอธิบายไปนะครับว่าตัวลูกพินเนี่ยจะเหมาะสำหรับการเก็บงานละเอียดนะครับแผลเขาเนี่ยจะน้อยเราสามารถที่จะทำการเก็บแต่งผิวเนี่ย นิดหน่อยนะครับหรือไม่เก็บเลยก็สามารถทำได้แต่ถ้าเป็นลูก F นะครับตัวนี้จะเหมาะสำหรับงานที่ต้องการติดตั้งแล้วเราต้องมีการ ทำงานต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะ สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับก็ลองเลือกดูนะสำหรับการใช้งานนะครับระหว่างลูกพินกับตัวลูก F ในเรื่องของการใช้งานนะครับแบตเตอรี่นะตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งจุดเจ็ด แอมป์นะครับของ Power Stack นะเท่าที่ผมยิงให้ดูมาในการทดสอบทั้งหมดเลยตั้งแต่เนี่ยผมประมาณว่าประมาณสักร้อยลูกได้นะครับแบตเตอรี่ Power Stack นะครับมาดูกันนะยังไม่ลดสักขีดนะครับเท่าที่ผมดูเนี่ยเห็นไหม ยังเต็มอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเป็นแบตสักสองแอมป์นะครับหรือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด แอมป์เนี่ยผมว่ายิงได้ผมว่าประมาณสัก เป็นพันลูกได้นะเกือบหรือไม่ก็เกือบถึงพันลูกได้อย่างแน่นอนนะครับและยิ่งถ้าเป็นแบตที่มี ขนาดใหญ่กว่านี้นะครับมีแอมป์มากกว่านี้เนี่ยก็น่าจะยิงได้ดีกว่านี้แล้วก็ยิงได้นานกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็มารีวิวเป็นข้อมูลไว้เพียงเท่านี้นะครับเผื่อท่านใดกำลังสนใจเครื่องยิงตะปูไร้สายของ Dewalt อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกพินหรือว่าลูก F เนี่ยครับตัวนี้ก็สามารถที่จะ ลองเลือกดูเพื่อเอาไปใช้งานได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ